สวัสดีครับผมพี่เสือ Channel วิถีเด็กใต้ครับคลิปนี้เนี่ยผมจะพาพี่ๆนะครับไปเที่ยวที่จันดีนะครับพอดีผม จะไปเอานกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นนกกรงหัวจุกนะครับ แต่ว่าปกติเนี่ยนกผมหาได้นะครับแต่ว่าแถวบ้านนะครับแต่ว่านกตัวนี้ คือผมไปเจอใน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 กลุ่มหนึ่งนะครับแล้ว นกอ่ะมันก็ไม่ได้ อ่าเป็นนกแข่งหรือว่าอะไรนะครับเขาเลี้ยงชำเอาไว้แต่ว่าเสียงของมันนะครับเป็นเสียงที่ผม อ่า ตามหานานแล้วนะครับนานมากแล้วผมเคยมีนกตัวหนึ่งนะครับก็ตอนนั้นยืมอ่ายืมเขามาเลี้ยงนะครับแล้วก็ อ่า ยืมเขามาเลี้ยงแล้วก็พาไปแข่งนะครับ ก็ มันมีเสียงเพลงเหมือนเจ้าตัวนี้ที่ผมจะไปเอานะครับผมหามานานแล้วนะครับเสียงเสียงแบบนี้นะครับก็ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับนกตัวนี้นะครับ ในกลุ่มอ่ะมันนกแต่ว่าโซนภาคใต้นะครับปกติเนี่ยเสียงเพลงเนี่ยมันก็คล้ายๆกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะอ่ามันเป็นนกใต้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นเพลงเก่านะครับ ก็หายากนะครับเดี๋ยว ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ นี่ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ นี่บ้านเนาะ ฝั่งนี้ครับ เฮ้ยขนาดนู้น นกเพนะเขาเลี้ยงนะ
กับ
ไอ้หลานน้ำชาตรงนั้นใบครับ
มัน นกไม้กันมั้งใจมั้ง
มันเลี้ยงเลี้ยงมังไว้นะ
ครับ
แต่เมื่อผมบ้านแต่บ้านเป็นว่าข้าวมันบ้านผมมือ
ก้าวมาเป็นร้อยครับ
เออเต็มมือไม่ค่อยมีนกไอ้นี่วะ
มัน ไม่ไม่ไม่ค่อยมี มีสักตัวก็โอ้ยะ
หลักไหวกันนู้
ครับนี่มามันมันมันก็บอกเลยได้ว่าเด็กนู้นมันนานนานต่อมันรู้ถ้าว่ามันอยู่แต่มาเรา น้องไม่กล้ากันนี่ เราว่ามันจิตกล้าเพราะว่ามันเริ่มต้นนี่ทำมันนั่นเลย
อืม
นกมันไล่ตัวเกินแต่มัน
ที่ผมเมามันปหวานเลย
ครับ
เป็นบอกเพลงอันเลย
ครับหนังนะ
<laughs> ไม่ใช่ว่านู้แต่ถ้าเพลงมันปกติแบบนี้ผมมาได้เลยแต่ว่าแต่บ้าน
ครับ
นานแนว
หนังก่อนนะครับ
เนี่ยเป็นนกกันนู้นเนี่ย มาชะโลนูเครื่องไว้แป๊บ
อ๋อ
อ๋อพี่ เอากรงนกเอานกกันมาเนี่ย นี่ครับนี่ตัวนี้เป็นนกที่ ที่ ผม ก็มาดูนะครับวันนี้นะ ก็ตอนนี้เขาแฝงให้ดูก่อนนะครับว่า ให้มันเปิดเพลงนั้นนะครับถ้าเปิดเพลงนั้นปุ๊บผมก็โอเคแล้วนะครับ ก็เป็นนกที่หานานแล้วนะครับก็ ตอนนั้นนะ รู้สึกว่าจะเป็นปีสองพันสิบห้านะครับนกตัวแรกที่ผมเลี้ยงนะครับ
ยกตรงนี้นะบัน เว้นนะมาเว้นตรงนี้คนนะ
นี่ครับ ก็ นกที่ไปเอามานะครับจาก จันดีนะครับ บ้านพี่เขานะครับ ก็เปิดเพลงที่ผม อยากจะฟังเลยนะครับ เนี่ยเพลงนี้นะครับ คือ สำหรับผมนะ สำหรับผมคือแบบ ผมหาจากในกลุ่มนะครับ หรือว่าอ่า เหมือนถ้าแบบว่าไปแข่งนกก็ คอยฟังตามบ้านนะครับ ว่ามีไหมเสียงนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับไปเจอในกลุ่มมันก็เลย เขาถ่ายนะครับ เขาถ่ายให้ให้ให้ฟังเพลงเพลงเมื่อกี้นะครับเพลงที่ผมอยากได้นะครับ เพลงที่ผมหามานานแล้วเอาแบบนี้ดีกว่านะครับคือมัน น้อยนะครับมีน้อยมากนะครับส่วนใหญ่อะไม่มีเลยผมก็ไปเจอมานะครับตัวนี้นะ แล้วบทสรุปก็คือเพลงที่มันร้องนะครับที่ผมอยากได้ มันก็ เปิดนะครับเปิดเมื่อกี้นะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับคือเพลงเยอะมากนะครับ มีทั้งลากหวายแล้วก็มีเพลงโอ้หลายเพลงนะครับตัวนี้นะตัวนี้ร้องหลายเพลงแต่เพลงที่ผม สะดุดหูนะครับที่ผมต้องไปเอามันมาก็เพราะก็เพราะว่า อ่า มันเป็นนกนะครับที่เสียงเหมือน นกตัวแรกที่ผมเคยเลี้ยงนะครับ ที่ผมเคยขอเขามาเลี้ยงนะครับ เคยขอมาเลี้ยงแล้วก็ พอเขาขายไปผมก็พูดอะไรไม่ออกนะครับเพราะว่าเพราะว่าผมเป็นผมแค่ขอเขามาเลี้ยงนะครับไม่ได้ซื้อต่อเขามา ก็ พอเขาขายผมก็เสียดายนะครับมันกินรางวัลไปไปเยอะนะครับเรื่อง ได้ข้าวสารอะไรประมาณนี้นะครับเมื่อก่อนได้ก็เป็นข้าวสารนะครับ ได้อยู่เรื่อยนะครับคือไปทุกครั้งติดทุกครั้งนะครับ เป็นนกชายคาตัวนั้นประมาณสิบ สิบ สิบปีนะครับนกอายุเยอะแล้วแต่ตัวนี้ประมาณสองปีนะครับไปไปไปถามเขามานะครับ ก็เนี่ยครับ เปิดเพลง ที่ผมหามานานแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับนี่ ก็ตัวนี้นะครับ ก็น่าจะ ไม่นานนะครับน่าจะใช้เวลา แต่งให้สดไม่นานนะครับเพราะว่าตอนแรกผมดูในคลิปนะครับที่เขาโพสต์นะครับก็ดูเหมือนมันจะไม่คุ้นนะครับแต่พอผม คือผมไปเจอครั้งแรกก็จับกรงมันเอาไปเอาไปแขวนนะครับลองดูนะ ก็ มันก็ ไม่มีปฏิกิริยาว่าจะกระโดดนะครับ ก็คุ้นปกตินะครับตอนแรกผมนึกว่า มันมันไม่คุ้นนะครับ สรุปแล้วคือ ได้มาก็คือถูกใจมากๆเลยนะครับตัวนี้นะ แข่งได้ไม่ได้ผมไม่รู้นะครับผมยังไม่รู้แต่ที่รู้ๆก็คือเพลงที่ผมต้องการก็คือมันอยู่ในตัวนี้นะครับ
บอกแล้วโยเกิร์ตอ่ะ ยังไม่ขี้มึงคิดดู สุดยอดไหม เฮ้ยมึงใส่ของปลอมจริงหรือมึงใส่ขึ้นเนาะ
ของปลอม
ถามจริงอ่ะมันเหมือนของจริงนะ
ของปลอม ร้อยเก้าเก้า
โอ้ใส่ของจริง
เรามันต้องใส่สร้อยอ่ะใส่เหรียญไม่ค่อยคือ
อืมเนี่ยใส่เส้นประมาณนี้
ใส่สร้อยใส่ข้อมืออะไรแบบนั้น
เก็บไว้ตะลุก็ไม่คืนอ้าว น้อง
ไว้เลย
แม่ตกเข้าไป